ครูเด่นมาคุยในสัปดาห์นี้เรามารู้จักกับคุณครูสมพงษ์รัตนกุญชร จากโรงเรียนมารีวิทย์พัทยา ครูเก่งอีกท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นนักล่ารางวัลด้านการออกแบบ ล่าสุดได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดออกแบบมัสคอตในงาน Thailand Research Expo 2012 เส้นทางการเป็นครูของคุณครูสมพงษ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น และทำไมถึงสนใจส่งผลงานเข้าประกวดมากมาย ไปพูดคุยและทำความรู้จักพร้อมกันเลยค่ะ
ชื่อสมพงษ์รัตนกุญชรนะครับ เป็นครูสอนศิลปะนะครับ อยู่ที่โรงเรียนมารีวิทย์นะครับ ที่พัทยา
ชีวิตอาจารย์เริ่มต้นเป็นครูได้ยังไงครับ
ที่แรกผม เรียนนิเทศนะครับ
ครับ
อยากเป็น ทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับที่ไหนครับ
อยู่ที่ราชภัฏนะครับ ที่ฉะเชิงเทราครับ ราชนครินทร์นะครับ
ครับ
แล้ว ก็พอจบเนี่ยก็ คุณพ่อ
ครับ
อยากให้ทำงานรับราชการนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่เป็นครูทุกวันนี้ก็เป็นครูโรงเรียนเอกชน ก็ไม่ได้จบศิลปะโดยตรง แต่ว่าไปขอผู้อำนวยการว่าอยากจะสอนศิลปะเพราะเรามีความถนัดทางด้านนี้มาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเรียนเทคนิคสถาปัตย์มันก็จะมีพื้นฐานทางด้านศิลปะด้วย ผู้อำนวยการเนี่ยเขาก็ให้โอกาส แล้วก็ ครั้งแรกก็เริ่มสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยผม สอนอยู่มัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ถึงม.6 นะครับ แล้วก็มีงานที่ว่าต้องช่วยโรงเรียนในเรื่องของการออกแบบเพราะโรงเรียนเนี่ยกำลัง
อืม
มี3สาขานะครับ มีมารีวิทย์พัทยา มารีวิทย์สัตหีบ แล้วก็มารีวิทย์บ่อวิน
อืม
ก็ต้องการบุคลากรที่จะไปช่วยในการที่จะ ทำไงครับ ตกแต่งอาคารเรียน ก็ทางผู้อำนวยการเนี่ยไม่ได้จ้าง
อืม
สถาปนิกหรือ interior มาแต่ ส่วนงานนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งแรกก็คือไป search เจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยจะไม่ได้ทำเองส่งเองจะให้นักเรียนเป็นคนส่งประกวด เพื่อที่จะได้ประสบการณ์สนับสนุนให้เขาในการทำผลงานพวกนี้ แล้ว
อืม
ตัวเองไป search เจอ ของ งานวิจัยแห่งชาติ ก็เลยทดลองทำดู
อืมรางวัลที่อาจารย์ได้มาเนี่ยอาจารย์เคยส่งรางวัลอื่นไหมครับนอกจากของวชเนี่ยผลงานด้านศิลปะ
ก็มีล่าสุดที่ได้ก็เป็นงานสัปดาห์ความมั่นคง แห่งชาติ
แห่งชาติ
ที่ไบเทคนะครับได้แต่ว่าได้เป็นงานประกวดโปสเตอร์ครับ
ครับ อืม
ได้รางวัลชมเชย แล้วก็มีถ้าแมสคอตก็จะมีของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับเขาประกวดสัตว์นำโชคที่จะใช้ในกีฬา
อืม
ได้อันนั้นได้ชนะเลิศเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ของสภากาชาดไทยครับได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
อืม ครับ คิดว่าจุดเด่นของเราเนี่ยต่างจากครูคนอื่น ด้านไหนอะครับอาจารย์ที่จะแนะนำครูคนอื่นที่ให้ขวนขวายและประสบความสำเร็จอย่างเรา
ก็ ต้องลองทดลองทำดูนะครับบางทีแล้วเราก็เห็นความสำเร็จของคนอื่นเราก็อยากจะรู้ว่าเวลาที่เราลองทำดูเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จบ้างไหมและในตอนที่ส่งก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะครับก็มีลูกศิษย์กับเพื่อนๆเนี่ยที่ช่วยกันโหวตให้อยู่นะครับ
อ๋อถ้าจะแนะนำครูศิลปะคนอื่นนะครับอาจารย์ที่จะ แนะนำหน่อยไหมครับว่าครูศิลปะก็สามารถ
อ๋อ
เติบโตได้โดยไม่ต้องจำเป็นต้องสอนเฉพาะเด็กในโรงเรียนอาจารย์มีอะไรจะแนะนำ
ก็จริงๆแล้ว จะอย่าใช้คำว่าแนะนำเลยเป็นแนวความคิดดีกว่าก็คือ
ครับ
ยังไงครับถ้าเราลองทำดูเนี่ยผมว่าความสำเร็จมันก็ไม่ยากนะครับที่เราจะทำในแต่ละสิ่งนะครับ
อืม ครับมาถึงจุดนี้แล้วก้าวต่อไปอาจารย์จะพัฒนาหรือจะ
ก็อันดับแรกหน้าที่ของผมก็คือสอนลูกศิษย์นะครับก็อยากจะถ่ายทอดให้เขาได้ แบบเนี้ยแบบที่ผมได้รับในวันนี้บ้างก็จะพัฒนางานของตัวเองต่อไปก็จะลองทำดูแล้วก็ส่งอีกนะครับ
อืม ครับกับนักเรียนนะครับอาจารย์มีอะไรจะพูดไหมครับหมายถึงว่านักเรียนที่อยากจะเติบโตทางด้านศิลปะ
ก็ นักเรียนในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงม.1 ถึงม.3 เนี่ยยังไม่รู้ทิศทางของตัวเองว่าอยากจะเป็นอะไร
ครับ
บางคนไปมองกระแสสังคมว่าเป็นหมอเป็นสถาปนิกเป็นวิศวะแต่ความสามารถของตัวเองยังไม่ได้ก็อยากจะให้ เหมือนกับว่ามองดูต้นแบบแล้วก็อยากจะให้ฟันธงลงไปเลยว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรแล้วก็มุ่งไปทางนั้นเพราะว่าที่โรงเรียนที่ผมเห็นปัจจุบันเนี่ย ทั้งดนตรี ศิลปะวิชาการ
เอาหมด
จับหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่มีอะไรที่เด่นมาสักทางหนึ่งครับก็ถ้าตั้งใจจะเป็นสถาปนิก
อืม
ก็อยากให้ตรงไปทางสถาปนิกเลยถ้าอยากเป็นศิลปินก็เรียนศิลปะไปเลยนะครับ
อืม แล้วอย่างการสอนของอาจารย์นี่ลักษณะการสอนกับเด็กนี่เป็นลักษณะยังไง
ก็ เหมือนกับ อันดับแรกผมก็ ในเรื่องของความเข้มงวดก็มีเพราะว่านักเรียนถ้าเราไม่เข้มงวดเนี่ยบางทีแล้วเราก็จะไม่ได้ยังไงครับเหมือนกับสั่งงานแล้วเราก็ไม่ได้งานมันก็วัดผลเด็กไม่ได้ก็
อืม
แต่ก็คือเวลาเรียนก็คือเวลาเรียนแต่เวลาเล่นก็คือเล่น ก็เหมือนกับเป็นเพื่อนในเวลาที่เรา
อืม
ต้องเขาต้องการใครสักคนเวลาจะอยากจะเข้ามหาลัยเขาอยากจะรู้ว่าเรียนตรงเนี้ยแล้วต้องไปถ้าจะเรียนตัวเนี้ยต้องไปเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้คำแนะนำเขาได้ครับ
สุดท้ายอยากจะให้ครูช่วยแนะนำครูโรงเรียนเอกชนนะครับที่อยู่สังกัดสชเนี่ย คืออยากจะแนะนำอะไรเขาหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อยว่าในเมื่อเราทำงาน ลักษณะเดียวกันใช่ไหม
ก็อยากให้สู้ต่อไปนะครับแล้วก็ช่วยกันยกระดับของนักเรียนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
ของเอกชนหรือของรัฐบาลจุดประสงค์ของเราก็คือต้องการพัฒนาเยาวชนให้เติบโตแล้วก็ไปในเส้นทางที่ดีนะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
Student Voice สัปดาห์นี้น้องๆจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จะมาบอกนิยามของเด็กเก่งในแบบฉบับของน้องๆกันค่ะว่าเด็กเก่งในความคิดของน้องๆเป็นแบบไหนกันบ้าง อยากทราบแล้วใช่ไหมคะงั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
องค์การค้ามาร์เก็ตกระแสดี จากการจัดกิจกรรมโครงการองค์การค้ามาร์เก็ตที่จังหวัดสุรินทร์ โดยมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าขององค์การค้า เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับดี ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกซื้อสินค้าที่เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ อุปกรณ์การเรียนและหนังสือต่างๆ เช่น หนังสือสอนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และหนังสือสอนภาษาจีน เป็นต้น มียอดสั่งจองสินค้ารวม 18 ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบทุนโครงการครูสอนดี สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือ สสค จัดงานมอบกิตติบัตรโครงการครูสอนดีทั่วประเทศ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลที่จะลดความเหลื่อมล้ำของการศึกษา และยกระดับการศึกษาสู่มาตรฐานสากล โดยมีการระดมความร่วมมือจากชุมชนท้องถิ่น คัดเลือกครูที่มีผลงานเชิงประจักษ์กว่า 18,000 คน ที่อยู่ทั้งนอกและในสถานศึกษา ซึ่งในจำนวนนี้มีครูสอนเด็กด้อยโอกาสจำนวนกว่า 540 49 คน ซึ่งสสค.จะจัดงบประมาณทุนครูสอนดีให้ รายละ 250,000 บาท เพื่อจัดทำโครงการขยายผลการพัฒนากลุ่มเด็ก และเยาวชนกลุ่มด้อยโอกาสต่อไป ภายในระยะเวลากว่า 18 เดือน มหกรรมลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ งานมหกรรมลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้จัดไปในวันที่ 8-9 สิงหาคม Impact เมืองทองธานี โดยนายสุชาติ ธาดาธำรงเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลอีกด้วย ภายในงานมีนิทรรศการ 100 ปีการลูกเสือไทย แสดงถึงพัฒนาการของกิจการลูกเสือไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 6 ถึงรัชกาลที่ 9 นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวิถีลูกเสือเนตรนารี ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการทำหน้าที่พัฒนาตนทั้งกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบ มีวินัยที่ดี กระทรวงศึกษาธิการถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นายสุชาติ ธาดาธำรงเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร่วมกับผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการ ลูกเสือเนตรนารี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 12 สิงหาคม 2555 บริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงเรื่องราวในการเพิ่มคุณภาพทางการศึกษา พร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆ ที่เรานำเสนอไปแล้วนะคะ ตรงจุดนี้จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ หน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทางการศึกษา